สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาทุกท่านนะครับมาเทียบสีนะฮะเทียบราคานะฮะ ระหว่างเวฟ125 ตัวล้อแม็กกับเวฟ125 ตัวล้อซีลวดปี 2024 นะครับตัวนี้จะเป็นสีแดงเงากับสี แดงด้านนะครับ เพื่อนๆพี่ๆชอบแบบไหนนะครับสองรุ่นนี้ราคาต่างกัน 2,000 นะฮะตัวล้อแม็กนี่สีแดงด้านนะฮะตัวล้อซีลวดนี่สีแดงเงานะครับวันนี้ลงให้นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับทั้ง2คันเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผม ลุย สวัสดีครับทุกท่านนะสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะวันนี้เทียบสีเทียบราคานะฮะสำหรับ All New Wave 125 ตัว 2024 นะครับตัวนี้จะเป็นสีใหม่ล่าสุดเลยนะครับปี 2024 นะครับก็จะมี สีแดงล้อซีลวดนะฮะกับ สีแดงล้อแม็กนะครับเพื่อนๆพี่ๆว่าสีไหนสวยกว่ากันนะครับ วันนี้มาเทียบสีแล้วก็อัปเดตราคาให้ด้วยนะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับหรือว่าพี่ๆท่านใดนะฮะที่กำลัง ตัดสินใจที่จะซื้อรถนะไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนนะครับวันนี้ก็มี เวฟ125ล้อแม็กนะกับล้อซีลวดนะฮะมาเทียบสีเทียบราคาให้นะครับผมนะฮะ ตัวล้อแม็กนี่จะเป็น สีแดงด้านนะครับนี่ฮะ สีแดงก็จะเป็นสีแดงด้านนะครับแล้วก็จะมีสีแดงเงาตรงนี้นะครับนี่ฮะ สีแดงเงานะครับ สีแดงตัวนี้จะเป็นสีแดงตัวล้อแม็ก 2023 นะฮะแต่ว่าตอนนี้ Honda เอามาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีแดงข้างหน้าเป็นสีแดงด้านนะครับ ส่วนล้อซีลวดนะฮะก็จะเป็นสีแดงเงาทั้งคันเลยนะครับนี่ฮะ แล้วก็ ตรงฝาครอบไมล์นะฮะตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะครับ เพื่อนๆพี่ๆว่าสีแดงด้านกับสีแดงเงานี่ ชอบแบบไหนนะครับแล้วก็ คันไหนสวยกว่ากันนะครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมนะ ในส่วนของราคานะครับสำหรับราคานี่ต่างกัน 2,000 นะครับตัวล้อแม็กนี่ 58,530 บาทนะครับส่วนล้อซีลวดนะฮะตัวนี้ก็ 56,530 บาท พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ ล้อซีลวดก็จะเป็นดุมใหม่นะครับเนี่ยดุมก็จะเป็นหลุมนะครับเนี่ย สำหรับสายขอบนี่ต้องเปลี่ยนยกชุดนะครับผมนะสำหรับ ดุมหน้านะเป็นดุมใหม่นะครับเนี่ย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะครับเนี่ย ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลาย5ก้านนะครับ ถ้าอยากเปลี่ยนล้อแม็กใส่ตัวล้อซี่ลวดนะก็คือยกชุดนี้ไปเลยนะครับก็ใส่ได้เลยนะครับแต่จานดิสต้องยกทั้งชุดเลยนะครับแต่ถ้าจะใส่ขอบโลนะฮะหรือว่าขอบเงินขอบทองนี่ต้องเปลี่ยนดุมใหม่แล้วก็เปลี่ยน จานดิสใหม่นะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะที่เอาไปแต่งนะครับผมนะ นี่ฮะ ราคาต่างกัน 2,000 นะเพื่อนๆพี่ๆชอบสีไหนนะฮะถ้าตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงออกด้านๆนะตัวนี้ก็จะเป็น สีแดงเงานะครับ ส่วนตัวผมก็จะชอบสีสไตล์แบบนี้นะครับสีเงานะครับผมว่าดูแลง่ายนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆชอบนะส่วนโลโก้ก็เหมือนกันนะฮะโลโก้เป็นแบบชุบโครเมียมนะครับแบบตัวหนังสือนูนนะฮะแล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ฮะ ก็คือเรือนไมล์นะฮะของตัวล้อแม็กนี่จะเป็นสีแดงนะครับ ส่วนฝาครอบเรือนไมล์ตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะครับนี่ฮะ สีดำเงานะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงสีแดงเข้มๆนะฮะนี่ สวยนะครับผมว่าก็สวยไปคนละแบบนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นแดงด้านตัวนี้ก็จะเป็นแดงเงานะครับ แล้วแต่บางคนชอบนะฮะบางคนก็ชอบเงาบางคนก็ชอบด้านนะฮะสำหรับตัวล้อแม็กนี่มีทั้งหมดอยู่4สีนะฮะก็จะมีสีแดง นะครับสีดำแดง แล้วก็สีขาวน้ำเงินแล้วก็สีเทานะครับส่วนล้อสีลวดนะฮะก็จะมีแค่สีแดงกับสีน้ำเงินนะตอนนี้เขาก็ตัดสีดำออกนะครับนี่ฮะ ข้างหลังก็เหมือนกันเลยนะฮะไฟท้ายเป็น LED นะครับผมนะ นี่ฮะ ตัวนี้ไฟท้าย LED นะฮะส่วนไฟเลี้ยวก็เป็นแบบธรรมดานะฮะ คันนี้ผลิต30 มกรานะฮะ67นะฮะส่วนคันนี้ 17 มกรา67นะฮะก็คือ2คันนี้นะฮะทั้ง2คันนี้ผลิตปี 2024 หมดเลยนะครับ ส่วนใต้เบาะเหมือนกันเลยนะครับผมนะฮะนี่ฮะ ถังน้ำมันจุน้ำมันได้ 5.4 ลิตรนะฮะ รองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะฮะ ยูบอกก็ เท่ากันนะสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบนะครับอัตราประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ 71.4 กิโลต่อลิตรนะฮะ ราคาที่ติดมากับรถ ตัวล้อแม็กนี่ 57,400 นะครับแต่ว่าของเราขายอยู่ที่ 58,530 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับส่วนล้อซี่ลวดนะครับ ล้อซี่ลวดราคาที่ติดมากับรถก็อยู่ที่ 55,200 นะครับอันนี้คือราคาที่ติดมากับรถนะฮะอัตราประหยัดน้ำมันก็เท่ากันนะ 71.4 กิโลต่อลิตรนะฮะ ราคาที่ติดมา 55,200 นะครับแต่ว่าของเราขายอยู่ที่ 56,530 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ส่วนผ้าเบาะเหมือนกันเลยนะครับสีดำนะฮะสีดำแล้วก็มีตะเข็บนะฮะ นี่ฮะ ขนาดยางก็เท่ากันนะครับวงล้อขอบ17นิ้วแตกต่างกันแค่ล้อแม็กนะครับผมนะกับล้อซี่ลวดขนาดยางนี่ข้างหลังนี่80นะฮะทับ90ขอบ17นิ้วนะส่วนข้างหน้า70ทับ90ขอบ17นิ้วเท่ากันเลยนะครับ สองคันนี้ใช้ยางนอกยี่ห้อเดียวกันเลยนะครับ เป็นของ V Rubber นะฮะ นี่ฮะสวยนะครับ ผมว่าสวยไปอีกแบบนะครับ ตัวนี้สีเงา ตัวนี้สีด้านนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆชอบนะครับ บางคนก็ชอบสีเงา บางคนก็ชอบสีด้านนะฮะ ที่ลงก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับ เผื่อเป็นตัวเลือกนะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ชอบสีเงากับสีด้านนะครับ แล้วก็กำลังตัดสินใจที่จะซื้อเวฟ125นะครับ วันนี้ก็ มีตัวล้อซีลวดสีแดงนะฮะ แล้วก็ตัวล้อแม็กสีแดงนะฮะมาแนะนำนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะฮะแล้วก็จะมีที่ใส่ของตรงนี้นะฮะ ส่วนเรือนไมล์นะฮะเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะฮะนี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเกจ์น้ำมันระยะทางนะฮะแล้วก็ตำแหน่งบอกเกียร์นะฮะตัวนี้ตัวท็อป แล้วก็ตัวรองท็อปก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือหมดเลยนะครับ ตัวนี้รองท็อปก็สตาร์ทมือนะฮะตัวท็อปก็สตาร์ทมือนะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ ที่เคยซื้อนะครับ หรือว่าเคยสอบถามนะครับ รุ่นนี้ ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่าตอนนี้ในเขตพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆล้อซีลวดขายเท่าไหร่ล้อแม็กขายเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับ ว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดในขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนที่นี่ก็ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ของเราขายเงินสดนะฮะตัวล้อแม็กนี่58,530 บาทนะครับ ส่วนล้อซีลวดนี่56,530 บาทนะครับ ราคานี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็แอดไลน์เข้ามานะครับ 0921577129 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไลน์แล้วก็เบอร์โทรนะครับ หรือว่าอยู่ใกล้จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะเข้ามาจองได้นะครับ สีแดงนี่ว่างนะครับสำหรับท่านใดสนใจสีแดงนี่โทรมาเลยได้เลยนะครับผมนะ ส่วนสีอื่นนี่ต้องจองนะครับสำหรับเวฟ125นะฮะ2024 นี่ขายดีนะขายดีทุกสีนะครับผมนะฮะ นี่ฮะสีแดงนี่ก็สวยนะครับ สีแดงออกด้านๆนะครับ ข้างหน้าเขาสวยนะครับ ผมว่าข้างหน้าเขาออกแบบมาสวยนะครับนี่ฮะ แหลมๆนะฮะส่วนตัวนี้ก็แหลมๆเหมือนกันนะครับตะกร้าหน้าของแท้นี่ใบละ371 บาทนะครับ ส่วนกระลาย 161 บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ